ตอนนี้ครับเป็นเวลาหกโมงครึ่งครับ ยามเย็นครับ นี่ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ไกด์เราพาเต้นอยู่ครับ เห็นไหมครับ ยึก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 สะพายกระเป๋าอยู่ครับ <laughs> กลมกลืนไปกับเขาเลยครับ
เราไปจับไปสำดานตะมุกผู้ใดจะฟราง เราจงจะช่วยนำพลมุก สำนักตะมุกผู้จะฟรางเราจงจะช่วย
ครับ <laughs>
เราเอาน้ำเพลมุกสำดานเราพลมุกแล้ว พอได้เราต้องแลได้จะตรองช่วย เรา ช่วย ดูตั้งจะเราจงจุด หนึ่ง เราช่วย
บรรยากาศยามเย็นครับ ก็ผู้คนจะ